คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เช่นเคยนะครับอยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ kagaming เมื่อวานย้อนไปที่โพไซดอนนะครับได้ผลนะวันนี้จะย้อนอีกครั้งหนึ่งจะได้ผลหรือเปล่าไปดูกันครับงบ 1,000 บาทอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไปดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับไปที่ห้องบอลกันเลยนะครับซ้ายขวาระวังนะครับอย่าเอาตำแหน่งยิงเราไปโดนครับมันจะเปลี่ยนโหมดครับแบบนี้นะครับเปลี่ยนไปแบบนี้เลยกำลังยิงอยู่มันๆนะมันจะเปลี่ยนไปเลยนะ ไปครับเราก็ยิงได้นะครับตอนนี้นะ เริ่มมาปลาเริ่มมานะครับปลาเริ่มมาครับตรงนี้นะ เธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าอ๋อเธอไม่เปลี่ยนไปหรอกแบบนี้แหละโอเคไปครับ ไปครับ ยิงไปยิงไปครับยิงไปก็สาดไปเรื่อยๆครับสาดไปเรื่อยๆนะ สาดไปเรื่อยๆ สาดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โอ้ยตายเรียบร้อยครับเรียบร้อยอะไรนะ เต่าเต่า ตรงนี้เราก็หยุดเด็ดปลาไม่มีให้ยิงอะไรอ่ะ เอา10 บาทครับไปครับ10 บาท เอา6 บาท มาอีกไหม12 บาท ปักเป้า ปักเป้า โอ้โหหายจ้อยครับปักเป้าปักเป้าตัวนี้หายจ้อยเลยกินเรียบเลยนะ กินเรียบไปแล้วกินเรียบไปเลยเอ้าตายครับ21 บาทมา หายไปเราหายไป100แล้วนะ แล้วทีเนี้ยมันจะเอาคืนยังไงทีเนี้ย เอา38 บาทนะ38 บาทครับเต่า เต่าว่าไงเต่ากู้ชีพ เต่ากู้ได้ไหม เต่ากู้ได้ไหมล่ะโอ้ ไม่ได้นะครับในเต่ากู้ไม่ได้ อันนี้เป็นมังกรไฟนะตัวนี้เป็นมังกรไฟนะครับ เราถามว่ายิงได้ไหมเรายิงได้แต่ยังไม่แนะนำให้ยิงนะครับเราจะไปทิ้งกันที่โพไซดอนกันนะ ทีนี้ตัวการใหญ่เรานะอันนี้ยิงได้ครับตัวนี้ยิงได้ แต่ผมไม่ค่อยยิงอ่ะ ชอบกินเงินเราก่อนที่โพไซดอนมันจะมาแล้วมันไม่ตายไง เนี่ยมันไม่ตาย นึกออกไหม มันน่าแบบกินเงินเราไปเนี่ยครึ่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอาบวกเข้ามาบวกมาอีกที บวกมาอีกทีสิเอาแน่จริงก็บวกมาอีกสิ โถไม่ได้นะไม่ได้ แต่คิดว่าเดี๋ยวโพไซดอนก็จะต้องโผล่มาแล้วนะครับ เงินเรามีอยู่920 บาทนะตอนนี้นะ ตอนนี้มีอยู่920 บาทนะครับ ลงไว้ยังลงแล้วนะลงแล้วเอ้าตายครับตาย ยิงทางไกลไปเลยนะ เอาขบวนมาครับขบวน ยังครองชีพอยู่ได้นะครับงบ 1,000 บาทตอนนี้อยู่ที่927 บาทนะครับ <coughs> ไปครับไปต่อกันครับไปต่อกันที่ขบวนนี้นะครับ เต่าบินตัดมาแล้วเต่าข้ามไปแล้วนะตอนนี้เต่าข้ามไปแล้ว12 บาท7 บาทก็ยังเก็บได้อยู่นะยังเก็บมาแล้วครับโพไซดอนครับตรงนี้ครับโพไซดอนครับ เนี่ยครับเนี่ยครับมันจะไปโดนนะ ผมไปที่4 บาท8 บาทเลยครับไป ทิ้งครับ นี่ครับมาแล้ว 1,500 บาทหยุด นะครับหยุดนะครับอ้าวหยุดนะครับ เราได้มาแล้ว972 บาทยังไงเราก็ต้องหยุดนะเพราะว่าแต่ว่าเขาจะต้องระเบิดให้เราอีกทีแต่ผมกลัวพลาดไง ได้มาแล้วเนี่ย972 บาทใครอยากไปต่อไปนะครับผมงบน้อยผมขอแค่นี้นะ972 บาทครับ วันนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ